สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนุชอนงมูลรอด เป็นประธานอสมอยู่ที่หมู่สี่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จุดเริ่มแรกคืออสมรู้จักใบหม่อนต้นหม่อนได้ยังไงคือคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เอาพันธุ์ใบหม่อนมาแจก แล้วอสมก็ปลูกกันทุกบ้าน ตอนนี้ก็ไม่รู้จักว่าจะเอาไปใช้อะไรนอกจากต้มใส่ไก่บ้านจ้ะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้เข้ามาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ออกแบบให้หลายอย่างเลยค่ะ สอนทำแพ็กเกจแพ็คอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะทำให้อสมเกิดแรงบันดาลใจค่ะ ก็เลยรวมตัวกันเกิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนทำเราก็เด็ดใบหม่อนที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดเสร็จแล้วเราก็เอาไปหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งประมาณสองนาที พอนึ่งได้สองนาทีเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งใส่กระด้งไว้ห้ามโดนแดด พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคั่วไฟอ่อนที่สุดคั่วด้วยมือจะเอามือคนคนคั่วไปมันก็จะเป็นชาที่เหลืองอร่ามน่ารับประทานมากค่ะ ใครสนใจอยากได้ชาใบหม่อนไปรับประทานก็ติดต่อกับคุณหมอยุพาแจ้งไพรได้เลยนะคะ เบอร์โทรคุณหมอ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก เก้า ค่ะ